สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพาทุกคนนะคะ มาเพิ่มเอ่อไลค์นะคะ ในโพสต์ Facebook นะคะ จะทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆนะคะ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาจากนั้นนะคะ ให้พิมพ์คำว่า kmm-th ตามนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เลือกลิงก์แรกเลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกได้ตามนี้ได้เลยนะคะ มาที่สมัครสมาชิกนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ แค่ง่ายๆเลย แค่มีชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านนะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เมลขึ้นมาได้นะคะ ขอแค่มีที่อยู่อีเมลก็พอค่ะ อย่างเช่น at gmail dot com at hotmail dot com แบบนี้นะคะ จากนั้นอย่าลืมติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สมัครสมาชิกใช้งานได้เลยค่ะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะ อ่า เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ หน้าแรกก็จะเป็นหน้านี้เลยนะคะ วันนี้เรามาทำการสั่งซื้อกันเลยดีกว่าค่ะ มาเลือกที่ Facebook นะคะ จากนั้นให้เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ ก็เป็น เอ่อ ถูกใจรูปภาพนะคะ ก็คือเพิ่มไลค์นะคะ เราก็จะมีเพิ่มไลค์ให้มากมายเลย อ่ะ ถูกใจรูปภาพโพสต์นะคะ จากนั้นให้เลือกบริการที่ต้องการเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ กลับมา copy ลิงก์หน้ารูปตรงนี้นะคะ นำมาวางได้เลยค่ะ เลือกปริมาณที่ต้องการนะคะ เอาสักสามร้อยก็พอค่ะ อ่าและค่าบริการของเรานะคะ อยู่ที่ สิบสี่ บาทกว่าๆนะคะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ บริการเราก็จะมีให้เติมเงินทางนี้ด้วยนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ โอนเงินได้สลิป True Money Wallet อังเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money นะคะ Crypto กับ Perfect Money นะคะ เป็นค่าของเงินต่างชาตินะคะ อ่ะเรามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ของเรานะคะ อยู่ที่ระหว่างกำลังดำเนินการนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากได้บริการอื่นเพิ่มเติมก็จะมีให้เหมือนกันนะคะ จะมี Facebook YouTube TikTok Instagram นะคะ สามารถมาเลือกใช้กันได้เลยนะคะ สามารถคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดที่ดูได้เลยนะคะ ก็จะสร้างคำสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆเกิดปัญหานะคะ ในการอยากออเดอร์ช้าเกินไป หรืออยากเร่งออเดอร์นะคะ สามารถมาส่งคำร้องได้ตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็กดส่งตัวได้เลยนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ผ่านช่องทาง LINE นะคะ ก็สามารถแอด LINE นะคะ ตามนี้เลยค่ะ at kmm th นะคะ แล้วก็เข้าไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูที่การแนะนำเพื่อนกันดีกว่าค่ะ การแนะนำเพื่อนนะคะเป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเพียงแค่ใช้เว็บไซต์นะคะ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะทุกคนแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วส่งให้เพื่อนตัวเองนะคะ อัตราค่าคอมอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ และตอนนี้นะคะทางแอปพลิเคชัน เอ้ย ขออภัยค่ะ ทางเว็บนะคะ มีให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วนะคะของ kmm-th dot com นะคะ สะดวกใช้งานได้ทั้ง พี ซี และมือถือ Android และ iOS เลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดใช้ได้เลยนะคะสำหรับนักเรียนวัยรุ่นนะคะ ใครที่แบบไม่มีคอม ไม่สะดวกที่จะไปร้านคอมนะคะ สามารถใช้ผ่านมือถือได้เลยนะคะ และนี่นะคะคือหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th นะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ เป็นเว็บที่ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ ในราคาดีที่สุดนะคะ ทีมงาน support นะคะ แล้วก็ออเดอร์ค้างเกินสามวันนะคะ สามารถคืนเงินได้นะคะ อันนี้สามารถมาใช้งานกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ที่เราปั๊มยอดไปเมื่อกี้ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ กลับไปที่หน้าเดิมเลย ตอนนี้นะคะ ยอด โอ้ ไลค์ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ